Hi หญิงจุฬาลักษณ์นะคะ วันนี้จะมาร้องเพลง Reflection นะคะ Who is the girl?
จากกรณีข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยค่ะสำหรับการเสียชีวิตของอดีตเซ็กซี่สตาร์ค่ะอย่างคุณหญิงจุฬาลักษณ์อิสมาโลนนะคะนักแสดงชื่อดังในวัย สี่สิบห้า ปีที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมจากภาวะไตวายเฉียบพลันค่ะล่าสุดค่ะคุณแม่พันนีกิติยารัตน์นะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณหญิงจุฬาลักษณ์ค่ะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวค่ะรวมถึงได้มีการพูดถึงคำสั่งเสียสุดท้ายของลูกสาวก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยค่ะโดยคุณแม่นะคะได้มีการเล่าว่าคุณหญิงจุฬาลักษณ์นั้นได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมมาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะป่วยมานานกว่า สิบ ปีแล้วซึ่งในตอนแรกนะคะก็เหมือนว่าจะหายไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายค่ะมันกลับมาลามแล้วก็เสียชีวิตค่ะโดยเริ่มแรกค่ะคุณแม่นะคะบอกว่าอาการดังกล่าวนั้นเกิดจากที่ด้านซ้ายก่อนค่ะก่อนที่จะมีการผ่าตัดไปและสุดท้ายค่ะมันก็กลับมาลามที่ข้างขวาและก็ลามมาที่ไตเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงที่รักษานะคะอาการของคุณหญิงนั้นก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมาโดยตลอดค่ะทุกๆคนในครอบครัวก็สบายใจค่ะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วหลังจากการให้คีโมไปได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นค่ะทางด้านคุณหญิงนั้นก็ไม่ไหวค่ะร่างกายรับไม่ไหวแล้วโดยคุณแม่บอกว่าข้างในรับไม่ไหวจนทำให้เกิดเป็นอาการไตวายเฉียบพลันและก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณแม่เองนะคะก็ยังได้มีการเผยคำสั่งเสียสุดท้ายของคุณหญิงจุฬาลักษณ์ด้วยค่ะว่า ก่อนเสียค่ะคุณหญิงก็ได้มีการบอกว่าจะไม่ใส่สายยางอะไรเลยขอให้เขาไปแบบสบายๆไม่ให้เจาะไม่ให้ใส่สัญญาณช่วยชีวิตก็คือคุณหญิงบอกว่าไม่เอาเลยรวมถึงมีการเซ็นกับคุณหมอไว้ค่ะและคุณแม่ค่ะก็บอกว่าคุณหญิงนั้นก็เป็นห่วงลูกสาวมากๆอยากให้ลูกสาวไปโอลิมปิกอย่างที่เขาหวังแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้อยู่ดูลูกสาวค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะทางด้านคุณหญิงจุฬาลักษณ์นะคะก็ได้มีการเผยความต้องการสุดท้ายค่ะโดยทางด้านคุณแม่ก็บอกว่าคุณหญิงฝากบอกมาว่าในงานศพของเขาอยากให้เปิดเพลงของเขาที่เขาเป็นคนร้องรวมถึงอยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานค่ะใส่เสื้อผ้าเป็นสีสีไม่ให้ใส่ขาวดำเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเศร้าและก็อยากให้จัดดอกไม้สวยๆประดับในงานอย่างดอกลิลลี่ค่ะและทางด้านคุณแม่นะคะก็ยังได้ทิ้งท้ายอีกค่ะว่าคุณหญิงจากไปด้วยความสบายใจเขาสั่งเสียไว้ให้ลูกเรียบร้อยไม่อยากให้ใครเป็นห่วงบ้านช่องก็โอนให้เสร็จสรรพหมดเลยถือว่าทำภารกิจทุกอย่างเรียบร้อยสั่งหมดทุกอย่างแล้ว